เกมอินดี้เกมจากนักพัฒนาอิสระที่ไม่ได้สังกัดใคร โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะได้เห็นไอเดียอะไรที่สดใหม่ จากเกมอินดี้อยู่เสมอ เพราะว่าเหล่านักพัฒนาเกมอินดี้ไม่ได้ถูกกดดันด้วยนายทุนทำให้พวกเขามีอิสระเต็มที่ อิสระที่จะได้ลองอะไรใหม่ๆ อยากทำอะไรก็ทำ อยากลองอะไรก็ลอง และหลายๆ ครั้ง มันกลายเป็นแนวทางใหม่ของวงการเกม และแน่นอน โดยปกติการสร้างเกมมันยากอยู่แล้ว ถึงเหล่านักพัฒนาอินดี้จะไม่ถูกกดดันจากนายทุน แต่พวกเขาก็ต้องสู้รบปรบมือกับปัจจัยอะไรอื่นๆ มากมาย ทั้งเงินทุนที่มีจำกัด ทรัพยากรคนที่ไม่เพียงพอ และอีกหนึ่งสิ่งที่เหล่านักพัฒนาต้องต่อสู้ มันคือเรื่องราวของวันนี้ครับ มันคือเรื่องราวของแพลตฟอร์มวางจำหน่ายเกม ที่แต่ละเจ้ามีเงื่อนไขในการวางจำหน่ายแตกต่างกันไป และดูเหมือนแพลตฟอร์มที่เหล่านักพัฒนาต้องห้ำหั่นและเจอปัญหามากสุดๆ น่าจะเป็น PlayStation มันก็เลยเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นครับ เรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นคือมีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งครับ เขาชื่อเลียนการเนอร์ นักพัฒนาเกม ผู้ก่อตั้งค่ายเกม Neon Doctrine ค่ายเกมเล็กๆที่ทำเกมอินดี้มาหลายเกม ซึ่งจริงๆเกมของเขาผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญครับ คือนักพัฒนาคนนี้เนี่ยเขาออกมาทวิตประมาณว่า ผมเนี่ยเดือดโคตรๆแล้ว เดือดพอจะเผาสะพานให้ราบเป็นหน้ากอง เพราะว่าสะพานนั้นมันไม่ยอมให้ผมข้ามไปสักที เรื่องมันเริ่มจากแพลตฟอร์ม X โดยเขาบอกว่าเขาจะไม่บอกแล้วกันว่าไอ้แพลตฟอร์ม X เนี่ยมันคือแพลตฟอร์มไหน แต่เป็นแพลตฟอร์มที่มีเครื่องคอนโซลที่ประสบความสำเร็จ และไม่มี Game Pass พูดมาขนาดนี้ถึงไม่บอกก็น่าจะรู้ๆกันครับ แล้วเขาก็พูดต่อประมาณว่าเหล่านักพัฒนาที่วางขายเกมบนแพลตฟอร์ม X จะไม่มีสิทธิ์จัดการเกมของตัวเองที่อยู่บนแพลตฟอร์ม การทำอะไรนั้นลำบากมากๆ และบล็อกที่เป็นเครื่องมือโปรโมทของแพลตฟอร์ม ก็ไม่ได้ดีอย่างที่พวกเขาคิด อันนี้เนี่ยเขาน่าจะหมายถึง PlayStation Blog ครับ ที่คอยอัปเดตข่าวสารและเกมใหม่ๆ เวลาที่มีเกมออก คือต้องบอกครับว่าจะมีสักกี่คนที่เข้าไปนั่งอ่าน เอาตรงๆ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ข่าวจาก PlayStation หรือเกี่ยวกับเครื่องเนี่ย ผมก็ไม่เคยกดเข้าไปอ่านเลย ทีนี้พูดถึงคุณคนนี้ต่อ เขาบอกว่าการจัดการกับปัญหาของ PlayStation แย่มาก ตอนมีปัญหาเนี่ยพอติดต่อไปก็จะได้คำตอบกลับมาว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันโดนจัดการโดยฝ่ายทรัพยากร แถมยังจัดการเกมของตัวเองไม่ได้ จะจัดการลดราคาก็ลดไม่ได้ คือเป็นอะไรที่ลำบากโคตรๆ แล้วการที่จะทำให้คนเห็นเกมของตัวเอง ให้เกมของตัวเองขึ้นตำแหน่ง feature ต้องเสียเงินให้กับทาง PlayStation สองหมื่นห้าพัน ตีเป็นเงินไทยก็เกือบล้านครับ แถมเกมยังโดนหักอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาไม่ได้บอกไว้นะครับว่าโดนหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายที่ขึ้น feature หรือว่าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ store อยู่แล้ว แต่แน่นอนครับพอมีคนเปิดก็ต้องมีคนตาม เพราะเหล่านักพัฒนาเกมอินดี้เห็นทวิตอันนี้ก็เริ่ม retweet และเริ่มมหากรรมสับ PlayStation จากประสบการณ์ของตัวเองให้คนอื่นๆฟังกัน โดย Twitter User ที่ชื่อว่า Matthew White จากค่าย White on Game Studio ค่ายเกมอินดี้ก็มาเล่าประสบการณ์ของ PlayStation ให้ฟังครับ เขาบอกว่ายอดขายเกมของพวกเขาบน PlayStation เนี่ยน้อยมากๆ โดยเอากราฟออกมาให้ดู คือเขาไม่ได้บอกหรอกครับว่ามันเป็น PlayStation แต่ใช้ชื่อว่า Nolan North แทน คือเขาบ่นประมาณว่า PlayStation เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ทำเงินได้น้อยที่สุดแล้ว เงินที่พวกเขาได้จากการขายเกมบน PlayStation ยังน้อยกว่าเงินที่โชว์บน ad เกมมือถือซะอีก แถมนอกจากนี้เนี่ย PlayStation ยังไม่มีเครื่องมือวิเคราะห์ทางการตลาดอะไรให้เลย การคุยงานกับ PlayStation ก็ยากลำบากมากๆ คือใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะได้การตอบ เขาบอกว่ากว่าที่เขาจะได้คิดเครื่องมือการพัฒนาเกม เขาใช้เวลาไป แปด เดือน ทั้งๆที่ทาง PlayStation ก็ confirm แบบ Official ไปแล้วว่าเกมของค่ายเขาจะลงให้กับเครื่อง ระบบหลังบ้านของ PlayStation แย่มากๆ อย่างที่บอกครับ ไม่มีข้อมูลทางการตลาดอะไรให้ ยอดขายที่ให้มา ก็เป็นข้อมูลแบบดิบๆ ยังอยู่ในไฟล์ Excel แบบยุคโบราณ นอกจากนี้ก็เหมือนกับที่เอียนการ์เนอร์บอกเอาไว้ครับ คือจัดการบริหารเกมตัวเองบนหน้า store ไม่ได้ จัดการเรื่องลดราคาไม่ได้ แล้วถ้าเกิดจะทำให้คนเห็นเกมตัวเองต้องยอมจ่ายอีก สองหมื่นห้าพัน เหรียญ หรือเกือบเกือบล้านบาทนั่นแหละ แล้วนึกดูนะครับ เป็นยอดขายเกมอินดี้ ยอดขายที่ขายได้บน PlayStation ยังน้อยกว่าเงินที่ต้องจ่ายซะอีก อันนี้เนี่ยยกมาให้ฟังสองคน มี dev อีกหลายคนที่ออกมายืนยันทวิตของสองคนนี้ครับ ว่าเออ แม่งเป็นแบบนั้นแหละ แย่มาก บน PlayStation เนี่ย มันไม่มีพื้นที่ไม่มีที่ยืนให้กับเกมอินดี้ ถ้าเทียบกันคอนโซลหรือแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ย ยอดขายดีกว่า PlayStation หมด ขนาดบนเว็บไซต์ Itch เว็บไซต์ขายเกมที่ไม่มี ดี อาร์ เอ็ม ยังได้ยอดขายมากกว่า คือถ้าเกิดใครไม่รู้จักเว็บไซต์นี้นะครับ มันเป็นเว็บแพลตฟอร์มขายเกมอินดี้ที่ไม่ได้ใหญ่มาก และเกมที่ซื้อจากเว็บนี้เนี่ยไม่มี ดี อาร์ เอ็ม คือซื้อไปแล้วเนี่ยเอาไปส่งให้เพื่อนได้ ไม่ควรทำนะครับ แต่หมายถึงว่ามันทำได้ แล้วคิดดูครับ เกมที่ขายบนเว็บที่เอาไปทำเถื่อนได้ง่าย ยังขายได้มากกว่าบน PlayStation คอนโซลยักษ์ใหญ่ที่เป็นแพลตฟอร์มหลัก ระบบจัดการมันต้องแย่ขนาดไหน คือมีทวิตหลายทวิตเขาบอกว่ามี dev หลายคนที่เห็นด้วย เพียงแต่ว่าเขาไม่ออกมาพูดอะไร เพราะยังต้องรักษา connection กับ PlayStation คนที่ออกมาโพสต์ก็มีโดน fanboy ถล่มไปบ้างครับ นอกจากนี้ทางเว็บ Kotaku สำนักข่าวเกมยักษ์ใหญ่สำนักหนึ่งเนี่ยเขาก็มีบทความออกมาเหมือนกันครับ ว่า PlayStation is hard to work with Dev say Why Microsoft and Nintendo are far from perfect Sony make their life most difficult แปลเป็นไทยก็นักพัฒนาเกมบอกว่า PlayStation ทำงานได้ด้วยยากลำบาก ทั้ง Microsoft และ Nintendo ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่มันลำบากเกินไปที่จะทำงานกับ Sony เนื้อหาก็ประมาณนั้นแหละ คล้ายๆกับข้างบน โดยมันเป็นเนื้อหาที่สัมภาษณ์นักพัฒนาเกมหลายๆคน แต่ไม่บอกชื่อว่าเป็นใคร เขาบอกว่า Sony เนี่ยสนใจแต่เกม เอ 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 ที่ทำออกมา ในบทความมีการเอา Sony ไปเปรียบกับ store เกมอื่นๆ อย่าง Xbox เขาบอกว่า Xbox เนี่ยถึง ยู ไอ มันจะแย่แค่ไหน แต่มันก็ยังมีพื้นที่โชว์ให้เกมอินดี้ หรือว่าอย่าง eShop ก็มีรายชื่อเกมหน้าใหม่ เกมใหม่ๆที่กำลังจะลงให้เครื่องอย่างชัดเจน ทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้เห็นเกมของเหล่านักพัฒนาอินดี้ คือในบทความเนี่ยเต็มไปด้วยเสียงบ่นของเหล่านักพัฒนา อย่างเช่นจะเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำไม ถ้าเกิดเอาไปแล้วไม่ให้ขายเกม คือไม่มีระบบให้ผู้เล่นเจอเกมใหม่ๆ ต้องค้นหาผ่านช่อง search อย่างเดียว ในบทความมีการยกตัวอย่างขึ้นมาอันหนึ่งครับ เขาบอกว่าเกมอินดี้ที่ขายบน PlayStation เนี่ย หน้าร้านมันมีปัญหาแน่ๆ เขายกตัวอย่างยอดขายมาว่าเกมที่ขายบน Xbox ได้ สองหมื่น ชุด ขายใน PlayStation ได้ เจ็ดพัน ชุด ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ได้แปลกอะไร แต่พอเกมนี้ออก ดี แอล ซี มาใน Xbox ขายได้ สองพัน ชุด ส่วนใน PlayStation ขายได้ เจ็ด มันต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆ จากสถิตินะครับ เรื่องเครื่องมือหน้าร้านก็เหมือนกัน ในบทความเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย Nintendo ก็เหมือนกับ PlayStation แต่ทาง Nintendo รับฟังเสียงของนักพัฒนา มีการปรับ store ใหม่ ให้นักพัฒนาจัดการเกมของตัวเองได้อย่างอิสระ คือจัดโปรโมชั่นลดราคาได้ปรับนู่นปรับนี่ได้ ก็เป็นเสียงบ่นกันไปครับ มีลงข่าวหลายเว็บเลยไม่รู้ว่าของไทยมีข่าวลงไหมเหมือนกันนะครับ เอามาเล่าให้ฟังครับ ก็ประมาณนี้ครับ กับเสียงของเหล่านักพัฒนาเกมอินดี้ ที่ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การกระทำของแพลตฟอร์มใหญ่เจ้านี้ แทบจะไม่ได้อำนวยความสะดวกใดๆเลย ในการโปรโมทและจัดการ แถมยังต้องเสียเงินให้แพลตฟอร์มเยอะกว่าที่ได้รับ เรียกว่าไม่เห็นหัวกันเลยสักนิด ซึ่งเราต้องมาดูกันครับว่าเสียงของนักพัฒนาเหล่านี้เนี่ยจะสร้างแรงกระเพื่อมต่อโซนี่ได้ไหมมากน้อยแค่ไหน หรือแค่จะเป็นการโยนหินลงน้ำเป็นกระแสแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเอาเป็นว่าฟังเรื่องนี้แล้วคิดเห็นยังไงบ้างครับ กับเหล่านักพัฒนารายย่อย คิดเห็นว่าพวกเขาทำถูกแล้ว หรือว่าโซนี่ทำถูกแล้ว นักพัฒนาควรจะยอมยอมโซนี่ไป หรือโซนี่ควรจะเห็นหัวนักพัฒนาบ้าง ควรทำระบบอะไรให้ดีกว่านี้ เพราะแม้ว่าค่ายเกมจะไม่ได้ทำเงินมากมาย แต่การมีอยู่ของพวกเขาเนี่ยก็ช่วยส่งเสริมให้ร้านมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทำให้วงการเกมน่าสนใจมากขึ้น คิดเห็นยังไงก็เล่าให้ฟังกันได้ครับ สำหรับวันนี้ผม MheeGamer ต้องขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นานๆ สนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership ครับ แล้วเดี๋ยววันหลังจะหาอะไรมาเล่าให้ฟังกันเพิ่ม วันนี้ผม MheeGamer ไปแล้ว สวัสดีครับ